ในเดือนมกราคมปี 1996 ชาวโอเรีย ใช่ ชื่อของเขาแบบนั้นจริงๆ กำลังขับรถจากบ้านที่อยู่ในนาปาวัลลีแคลิฟอร์เนีย เพื่อไปหาแฟนสาวของเขาในเมืองซานฟรานซิสโก ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาทำเป็นปกติทุกบ่ายวันศุกร์ แต่คราวนี้กลายเป็นว่าเขาได้ถ่ายภาพที่มีคนดูมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ชาวทำงานเป็นช่างภาพให้กับ National Geographic มา 25 ปี ตอนนั้นเขากำลังรวบรวมสิ่งต่างๆ มากมายสำหรับหนังสือของเขา นั่นอาจจะเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาไม่สามารถขับผ่านถนนเส้นโค้ง ไร่องุ่นสุก และทุ่งหญ้าสีเขียวขจีพวกนั้นไปเฉยๆได้ เขาถ่ายไปแค่ 4 เฟรมเท่านั้น และเขาก็ใช้กล้องฟิล์มด้วย เขาตั้งชื่อรูปว่า Bucolic Green Hill และส่งต่อไปให้ Westlight ซึ่งเป็นเอเจนซี่เก็บภาพ 2-3 ปีต่อมา Microsoft ก็ไปเจอและชอบภาพนั้นมากจนพวกเขาเลือกให้เป็น wallpaper สำหรับระบบปฏิบัติการใหม่อย่าง Windows XP ในตอนนั้น พวกเขาต้องการจะมีลิขสิทธิ์เต็มสำหรับภาพนั้น จึงเสนอเงินจำนวนมหาศาลให้กับโอเรีย เขาไม่สามารถบอกจำนวนที่แท้จริงได้ เพราะว่าเซ็นสัญญาตกลงรักษาความลับ แต่เขาบอกว่ามันเป็นจำนวนเงินที่จ่ายให้ตากล้องที่แพงที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกต่อรูปหนึ่งรูป ทั้งบริษัทขนส่งและบริษัทส่งสินค้าต่างก็ปฏิเสธจะขนส่งฟิล์มที่มีรูปนั้นอยู่เมื่อพวกเขารู้ราคา Microsoft จึงซื้อตั๋วเครื่องบินมาซีแอตเทิลให้ชาว แล้วก็ส่งมอบฟิล์มต้นฉบับให้สำนักงาน Microsoft พวกเขาตั้งชื่อรูปใหม่ว่า Bliss และที่เหลือก็เป็นประวัติศาสตร์ไป บางคนก็มีข้อกังขากับรูปนี้มาก เพราะว่ามันดูเขียวไปหน่อย และมีสีสดเกินไปเมื่อเทียบกับที่เราเห็นในชีวิตจริง หลายคนเดินทางไปยังจุดนั้นจริงๆ แต่ไม่เห็นจะมีวิวเหมือนกันสักนิด ตัวตากล้องเองบอกว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ของฟิล์ม และเขาไม่ได้ใช้ Photoshop หรือโปรแกรมปรับแต่งใดๆเลย หากคุณอยากจะเห็นภาพนี้ด้วยตาตัวเอง ให้ไปที่ทางหลวงหมายเลข 12 จากนาปาไปโซโนมา มันจะอยู่ช่วงราวๆเกือบกิโลเมตรผ่านทางโดเมนคาเนรอส ซึ่งเป็นโรงไวน์และกระท่อมไม้ และถนนเส้นนั้นรถผ่านจอแจ มันจึงจะดีกว่าถ้าคุณจอดรถในเมือง และเดินเท้าไปยังจุดนั้นแทน และใช่แล้ว จังหวะที่ดีที่สุดคือจังหวะเดียวกับที่ชาวไป ฝนในเดือนมกราคมทำให้ทุ่งหญ้านั้นมีสีสดใสที่สุด การพักทานมื้อเที่ยงที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ถูกบันทึกไว้ในปี 1932 มีคนงาน 11 คนกำลังทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยอยู่บนคานที่สูง 260 เมตรเหนือพื้นดิน ใจกลางกรุงนิวยอร์ก รูปนี้ได้กลายมาเป็นรูปที่โด่งดัง เพราะหลายคนพยายามอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของรูปนี้ มันถูกจัดภาพให้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญโปรโมตตึกสูงระฟ้า และมีตากล้องมากกว่าหนึ่งคนทำงานอยู่ตรงจุดที่ถ่ายภาพในวันนั้น และเวอร์ชั่นที่เป็นทางการถ่ายโดยชาลซีแอบเบต ผู้ชายที่อยู่ในรูปนั้นไม่ได้เป็นนายแบบมืออาชีพ แต่เป็นคนงานตีเหล็กจริงๆบนชั้น 69 พวกเขากำลังสร้างตึก 30 Rockefeller Plaza ในแมนฮัตตัน ไม่ใช่ตึก Empire State อย่างที่หลายคนคิด รูปนั้นถ่ายไว้ในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ และได้เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของเมือง และเป็นสัญลักษณ์ว่าชาวอเมริกันฟื้นตัวได้เร็วมาก โปรเจกต์การก่อสร้างนี้จ้างคนราวๆ 250,000 คน ตอนนั้นถือว่าได้ค่าตอบแทนสมน้ำสมเนื้อมาก แต่เป็นงานที่เสี่ยงมากเช่นกัน รูปนั้นเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายรูปที่ทำออกมาคล้ายๆกัน ที่เป็นพนักงานตีเหล็กกำลังทรงตัว และนั่งเล่นอยู่บนความสูงชวนหวาดเสียว หุยผมไม่เอาด้วยนะ มีหลายร้อยคนเดินทางไปชมถนนแอบบี้ในลอนดอนทุกวัน เพื่อทำภาพเลียนแบบภาพในตำนานของ The Beatles ที่ถ่ายไว้เมื่อเดือนสิงหาคมปี 1969 คนต้นคิดไอเดียรูปนี้คือพอลแมคคาร์ทนีย์เขาถึงกับสเก็ตภาพไว้ก่อนเลยทีเดียว และเจ้าของภาพดั้งเดิมคือตากล้องชาวสกอตแลนด์ เอียน แม็กมิลแลน และเขามีเวลาถ่ายรูปนี้แค่ 10 นาทีเท่านั้น เขาต้องปีนบันไดขึ้นไปกลางถนน โดยมีการปิดการจราจรไว้ The Beatles ต้องข้ามถนน 6 ครั้งเพื่อให้ได้จังหวะที่ขาทุกคนก้าวไปในแนวเดียวกัน ตอนนั้นพวกเขาไม่ค่อยจะกินเส้นกันนัก และแยกวงอย่างถาวรหลังจากวันนั้นแค่ไม่กี่สัปดาห์ รูปนั้นกลายเป็นรูปหน้าปกอัลบั้มที่ชื่อว่า Abbey Road และตากล้องเองก็สงบเสงี่ยมไม่โอ้อวดเรื่องรูปนี้เลย และไม่คิดว่ามันคือภาพที่ดีที่สุดของเขา ตากล้องมากความสามารถหลายคนได้รับเชิญไปงานฉลองวันเกิดครบรอบอายุ 72 ปีของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ แต่มีแค่คนเดียวเท่านั้น นั่นคืออาร์เธอร์แซดที่สามารถจับภาพมุมสนุกๆของนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลไว้ได้ ซึ่งเป็นภาพที่หลายคนเรียกว่าลิ้นของไอน์สไตน์ ตัวไอน์สไตน์เองรักภาพนี้มาก ถึงขนาดขอให้สำนักข่าว United Press International ผลิตภาพนี้ให้เขา 9 ชุด เพื่อเอาไปใช้เป็นการส่วนตัว Neil Armstrong ไม่ได้เป็นมนุษย์คนแรกที่ไปเดินบนดวงจันทร์เท่านั้น แต่ยังเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้เดินแบบนั้น แล้วก็มีตากล้องตามไปด้วย นั่นเป็นเหตุผลว่ารูปชายบนดวงจันทร์ที่โด่งดังนั้น เราจะเห็นลูกเรือ2คนในรูปด้วย ชื่อว่า Buzz Aldrin อาร์มสตรองเดินนำหน้าเขาแค่ไม่กี่เซนติเมตรและไม่กี่นาที แต่ Aldrin ก็ไปติดอยู่ในรูปประวัติศาสตร์ด้วย เพราะว่ากำลังไต่บันไดลงมาจากลูน่าโมดูลและโบกธงอเมริกัน แขนของเขางอในตำแหน่งที่แปลกไปเพราะเขากำลังอ่านดู list รายการบนข้อมือของเขา คุณจะเห็นอาร์มสตรอง ลูน่าโมดูลและเงาของ Aldrin ตรงกระจกหน้าหมวก กล้องที่ใช้บนดวงจันทร์นั้น ปรับให้ใช้ได้สำหรับภารกิจทางอวกาศ และไม่มีช่องมองภาพ นักบินอวกาศจะต้องแบกมันไปด้วยบนหน้าอกแล้วกดชัตเตอร์แบบเดาเอาเองว่าอะไรจะติดอยู่ในภาพ ก่อนที่จะเริ่มภารกิจ นักบินอวกาศ 4 คนจะต้องเอากล้องกลับบ้านไปด้วยเพื่อฝึกถ่ายรูป พวกเขาต้องทิ้งกล้องไว้บนดวงจันทร์เพื่อลดภาระน้ำหนักตอนร่อนลง สิ่งเดียวที่พวกเขาเอากลับมาโลกด้วยก็คือฟิล์มที่มีรูปที่ยังไม่ได้ล้าง แล้วก็น้ำหนักของหินจากดวงจันทร์ราวๆ 22 กิโลกรัม อีกรูปในอวกาศที่คนรู้จักกันดีก็คือรูปเสาแห่งการก่อกำเนิด หรือ Pillar of Creation ที่ถ่ายไว้โดยกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิล โดยกล้องโทรทัศน์นี้ถูกส่งไปในอวกาศ แต่กลายเป็นว่ากล้องมันสายตาสั้น แล้วก็ใช้เวลา 2-3 ปีกว่าจะซ่อมได้ ในที่สุดในปี 1995 มันก็จับภาพของ Nebula NC ได้ ซึ่งอยู่ห่างจากโลกของเรา 6,500 ปีแสง โดยมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนช่วยอยู่บนโลก สิ่งที่คุณเห็นนั้นเป็นรูป 32 รูปที่แตกต่างกัน เอามาประกอบเข้าด้วยกัน แล้วมันก็แสดงให้เห็นหมู่ก้อนเมฆและฝุ่นผงระหว่างดวงดาว แต่ละอันอยู่ห่างกัน 48 ล้านล้านกิโลเมตร มันได้ชื่อว่ารูปเสาแห่งการก่อกำเนิด เพราะกลุ่มแก๊สและฝุ่นนั้นกำลังอยู่ในกระบวนการสร้างดาวใหม่พอดี คุณเดาได้ไหมว่ารูปที่ชื่อ 99 เซนของอันเดรส กูสกี้ขายได้ราคาเท่าไหร่ในการประมูล เปล่า มันไม่ได้ขายได้ 99 เซนหรอกนะ แต่ว่ามากถึง 86 ล้านบาทเลยล่ะ ทำให้มันเป็นหนึ่งในรูปร่วมสมัยที่แพงที่สุดในโลก ศิลปินได้เอารูปเล็กๆ หลายๆ รูปที่เขาถ่ายไว้จากร้าน 99 เซน Only ในลอสแอนเจลิสมาปะติดปะต่อกัน และผลผลิตก็ออกมาเหมือนกับรูปวาดแนว Impressionist ที่มีทักษะการเรียงกันอย่างมหาศาล ย้อนไปสมัยก่อนที่จะมี Photoshop คุณจะต้องมีหัวคิดสร้างสรรค์อย่างมากในการผลิตรูปที่ไม่ซ้ำใครออกมา ยกตัวอย่างเช่น การถ่ายรูปสัตว์ประหลาดทะเลสาบล็อกเนสได้จากกล้อง มามาดูกเวเทเรล ชื่อเจ๋งนะ ไปที่สกอตแลนด์เพื่อทำภารกิจให้หนังสือพิมพ์ลอนดอนเดลี่เมลเขาถ่ายรูปรอยเท้าบางอย่างมาด้วยตรงชายฝั่ง แต่นักวิทยาศาสตร์แห่งพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติบอกได้ทันทีว่ารอยเท้านั้นมันเป็นของฮิปโป ดังนั้นก็เลยจับโป๊ะได้ว่ารูปนั้นไม่ได้ถ่ายในสกอตแลนด์ซะหน่อย และคนถ่ายนั้นลวงโลก แต่เวเทเรลก็นำหน้าไปอีกก้าวโดยถ่ายรูปของเล่นเรือดำน้ำเพื่อพิสูจน์ว่าเนสซีน่ะมีจริง เขายังแอบใช้นามแฝงด้วย เพื่อเซ็นลงในรูปที่ใครๆก็รู้จักตั้งแต่ปี 1934 แต่เอาจริงๆ ชื่อจริงก็เท่อยู่แล้วนะ <laughs> รูปที่เก่าที่สุดที่ยังคงสภาพอยู่นั้น ถูกถ่ายในปี 1826 โดยนักประดิษฐ์ไม่ใช่ศิลปินแต่อย่างใด ผมจะไม่อ่านชื่อชายคนนี้นะ และคุณคงจะเข้าใจนะว่าทำไมผมถึงไม่อยากอ่าน แต่ว่าเขาทำการทดลองด้วยภาพพิมพ์หิน ซึ่งเป็นวิธีการพิมพ์ภาพด้วยการผลิตภาพนั้นซ้ำแต่ทำลงบนหิน โดยใช้หมึกที่มีส่วนผสมหลักเป็นน้ำมัน การค้นหาวิธีใหม่ๆของเขาทำให้เกิดอุปกรณ์ที่เรียกว่ากล้องทาบเงา มันจะจับภาพแล้วก็แสดงภาพให้คนเห็นโดยใช้วิธีจุดขึ้นมาจากดวงอาทิตย์ นักประดิษฐ์ได้ฝึกจากวิวที่เขาเห็นนอกสตูดิโอที่ฝรั่งเศส แล้วเขาก็ใช้แผ่นดีบุกผสมตะกั่วเพื่อจับภาพ แล้วเก็บภาพดิบของวิวนั้น คุณจะสามารถเห็นตึกบางตึกบนบริเวณที่ดินของเขาได้ และบริเวณชนบทโดยรอบ ขณะเดียวกันในวันอากาศสบายๆในฤดูใบไม้ผลิปี 1839 ช่างขัดรองเท้าก็มาทำงานตามปกติ ที่บูเลวาร์ดดูตอมเปลในกรุงปารีสก็นะ ผมพูดฝรั่งเศสไม่เป็น คุณฟังไม่ออกหรอ มาต่อกัน ช่างขัดรองเท้าไม่ได้จินตนาการเลยว่าเขากับหนึ่งในลูกค้าในวันนั้นจะได้อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ในฐานะที่เป็นมนุษย์คนแรกที่ถูกถ่ายรูปไว้ หลุยส์ดาแกซ้อมเลนส์ของเขาข้างถนน และเอาแผ่นทองแดงเคลือบเงินตากไว้นานหลายนาที และต่อมาก็ได้ล้างและซ่อมภาพด้วยสารเคมี คนอื่นๆที่บังเอิญติดเข้าไปอยู่ในเฟรมด้วยนั้น พลาดโอกาสที่จะได้เข้าไปอยู่ในรูป เพราะพวกเขาไม่อยู่ในตำแหน่งเดิมนานพอ รูปที่หลุยส์ดาแกทำขึ้นมานั้นเรียกว่าดาแกโรไทป์ซึ่งเป็นภาพที่คมชัดและอยู่ถาวร แต่ไม่สามารถผลิตซ้ำหรือพิมพ์ลงบนกระดาษได้ เขาน่าจะรอให้ iPhone ประดิษฐ์ขึ้นมาเนอะ แต่นั่นก็ราวๆ150 ปีให้หลังได้ เงินไม่ดีกว่า